ขโมยขโจรตอนนี้ตีเนียนมากๆนะครับมาในหลากหลายวิธีการมาแบบเป็นลูกค้าเราก็นำเสนอไปหลายครั้งแต่ก็ไม่เท่าครั้งนี้แหละครับมาเป็นลูกค้าสายชิลจริงๆโจรสาวครับ ยกเบียร์ไปทั้งลังแถมยังสั่งก๋วยเตี๋ยวแบบสบายๆครับ นี่ครับกล้องวงจรปิดในร้านจับภาพไว้ได้ครับโจรสาวคนนี้ต้องบอกว่าชิลจริงๆครับสวมกางเกงขาสั้นสีดำสะพายกระเป๋าทำทีเป็นลูกค้าเนี่ยนะครับเดินเนียนๆเข้ามา ยกไปแล้วครับหนึ่งลังยกแล้วก็เดินออกไป พนักงานก็เผลอนิดเดียวเท่านั้นเองครับแล้วเขาเอาไปแอบไว้หน้าร้านนะฮะไปแอบไปหน้าร้านเสร็จปุ๊บก็ไปเอารถมอเตอร์ไซค์กลับมาขนเหล้าออกไปครับนี่ฮะนี่ครับนี่ แล้วจากนั้นครับก็พนักงานชายยังมาช่วยยกของด้วยนะครับนึกว่าซื้อเสร็จเรียบร้อยเพราะคนคนนี้คืออะไรรู้ไหมฮะเขาไม่ได้มาแล้วแบบมาขโมยเลยฮะเขาคือลูกค้าปกติมาก่อนหน้านี้
ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วที่สำคัญคือพนักงานในร้านก็คิดว่าอ๋อนี่เป็นลูกค้าที่ซื้อเอาไว้เรียบร้อย
โห ค่ะ
เลยขนให้เรียบร้อยนะครับก่อนที่โจรสาวรายนี้ยังตีเนียนเดินไปสั่งก๋วยเตี๋ยวด้วยนะเห็นไหมชิลมากขนาดที่ว่าเดินไปสั่งก๋วยเตี๋ยวรอร้านข้างเคียงรอจนได้ก๋วยเตี๋ยวแล้วก็หลบหนีไปอย่างใจเย็น
เอเขารู้ไหมนะว่าตรงนี้มีกล้องวงจรปิดจับภาพพฤติกรรมก็ชัดเจนเลยนะคะทุกช็อตเลยนะ
นะ โอ
ถ้ารู้ก็ก็คงไม่ทำ
้
<laughs> แต่คงไม่รู้นะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ริมถนนสายชากบกเชิงเนินนะครับที่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองครับเจ้าของร้านเปิดใจเลยโอ้โหโมโหจริงๆ
ค่ะ
ค่ะ
บอกว่าช่างกล้าจริงๆมาก่อเหตุอุกอาจแบบนี้พร้อมกับฝากให้ตำรวจเร่งจับตัวผู้หญิงคนนี้มาลงโทษให้ได้ด้วยนะครับเพราะว่า เจ้าของบอกว่ากล้องวงจรปิดจับภาพชัดขนาดนี้ถ้าจับตัวมาไม่ได้
ค่ะ
ไม่รู้จะว่ายังไงนี่ฝากตำรวจครับโอ้โหแต่ก่อเหตุตีเนียนจริงๆนะฮะ
โอ้
หิ้วแบบนี้ แล้วไปวางหน้าร้านก่อนเอามอเตอร์ไซค์ขี่มาขนของแล้วพนักงานในร้านช่วยกันขนด้วย
อา
อืมต้องฝากพี่ๆตำรวจด้วยนะคะตามตัวมาให้ได้นะคะภาพชัดเจนจริงๆ
โอ้โห